ถ้าเผื่อผมเป็นรัฐบาลที่มีสติสัมปชัญญะนะฮะและเป็นรัฐบาลที่มีธรรมาภิบาล แล้วก็เป็นรัฐบาลที่ฟังเสียงประชาชนเนี่ยผมก็จะขอยกเลิกไอ้แถลงการร่วมกับ กัมพูชา
จนป่านนี้ยังไม่ยกเลิกเลย
ต้องยกเลิกก่อนฮะต้องยกเลิกก่อนนะฮะเพราะว่ามันมีปัญหาขัดแย้งในสังคมไทยอย่างมากมาย และมันแสดงออกมาได้จากสามจุดด้วยกันคือทางฝ่ายพันธมิตรเพื่อประชาชนนะครับอันที่สองโดยวุฒิสมาชิกโดยเฉพาะที่อยู่จากมาจากคณะกรรมาธิการ
ต่างประเทศ
ต่างประเทศและอันที่สี่ก็คือโดย หัวหน้าผู้นำฝ่ายค้านในรัฐสภา
ครับ
นะโดยคุณอภิสิทธิ์ซึ่งเป็นตำแหน่งทางการ
ถือว่าตำแหน่ง
ทั้งหมดนี้ได้ออกมาประท้วงแล้วโดยเฉพาะได้มีหนังสือถึง สำนักงานยูเนสโกที่ที่กรุงเทพเพื่อเขาส่งผ่านไปที่ปารีสและไปที่คิวเบกเพราะฉะนั้น สามองค์กรอันนี้ก็ถือว่าตอบสนองหรือว่าสะท้อนความคิดอ่านของสังคมไทยในภาพรวมอย่างมากนะผู้นำฝ่ายค้านก็อย่างน้อยก็สิบสองล้านเสียงนะครับแล้วก็วุฒิสภาก็ครึ่งหนึ่งก็มาจากการเลือกตั้ง
ครับ
แล้วก็พันธมิตรประชาชนก็ไม่ต้องมาชมตัวเองว่าสะท้อน
ครับ
ความรู้สึกของประชาชนอย่างไรส่วนอันที่สี่คือแวดวงวิชาการ
ทั่วไป
นะฮะโดยทั่วไปที่มีการเข้าชื่อถึง สามหมื่น สี่หมื่น คนต่างๆเหล่านี้เนี่ย เพราะฉะนั้นรัฐบาลต้องตอบสนองสังคมไทยก่อนอย่าเพิ่งไปพูดว่าปารีสเขาจะว่ายังไงคิวเบกเขาจะว่ายังไงยูเนสโกจะว่ายังไงยี่สิบเอ็ดประเทศยังไงก็ยกเลิก ไอ้ Joint Communique ซะก่อนที่มันสำคัญคือมันมีคำสั่งของศาลปกครองไว้แล้วและจะมีการพิจารณาโดย ศาลรัฐธรรมนูญในเรื่องต่างๆมันสำคัญทั้งนั้นเพื่อจะให้แสดงให้เห็นว่ารัฐบาลไทยไม่สามารถจะดำเนินการเรื่องนี้บนบรรทัดฐานของ ไอ้ Joint Communique หรือว่าแถลงการร่วม ได้เพราะฉะนั้นต้องเลิกบอก บอกกัมพูชาซะก่อนว่าว่าเลิกแล้วก็เลิกอันนี้ก็เลิกกับยูเนสโกโดยปริยายเพราะว่าคนที่ลงนามเป็นบุคคลที่สามนอกเหนือจากรองนายกกัมพูชาและรัฐมนตรีต่างประเทศของไทยก็คือรองเลขาธิการหรือว่ารองผู้อำนวยการของสำนักงานยูเนสโกจากนั้นมาเมื่อเลิกแล้วคุณนพดลพรุ่งนี้ไปถึงคิวเบก ก็ไปแสดงว่าเราขอเลิกก็เท่ากับว่าเราขอถอนเรื่องทั้งหมดส่วนจะว่ากันยังไง ในขั้นต่อไปของการที่จะเสนอเป็นอะไรฮะ เป็นมรดกโลกร่วมก็ว่ากันได้เจรจากันนอกห้องได้แล้วก็ คณะกรรมการมรดกโลกเนี่ยมันประกอบด้วยยี่สิบเอ็ดประเทศมันเป็นผู้แทนรัฐเป็นผู้แทนรัฐบาล เพราะฉะนั้นมันพูดกันในเรื่องการเมืองได้ในยะการเมืองของเรื่องที่เกี่ยว กับวัฒนธรรมได้มันไม่มีใครที่จะไม่รู้เรื่องเรื่องนัยยะทางการเมืองของประเด็นปัญหาเกี่ยวกับปราสาท พระวิหารมันพูดกันนอกรอบได้แล้วเราก็บอกขอเวลาอีกปีสองปีมาแต่ว่ามันต้องกลับมาที่ประเทศไทยมาที่กัมพูชาเนี่ยแต่ว่าจุดเริ่มต้นมันต้องเริ่มที่สันปันน้ำครับมันไปพูดอย่างอื่นเท่ากับว่าข้ามอะไร ขั้นตอนแล้วก็ไปทวนสนธิสัญญาที่เราได้มี กับไทยกับระหว่างเราสยามกับฝรั่งเศสซึ่งณวันนี้มันก็แปลงสภาพมาเป็นระหว่างไทย กับประเทศกัมพูชาเริ่มตรงนั้นก่อนในขณะเดียวกันเราก็มีคณะกรรมการ เขตแดนร่วมเรามีการเริ่มปักปันเขตแดนมาเมื่อตั้งแต่สองสามปีที่แล้ว เราก็ขอเราก็ตกลงกันสองฝ่ายได้ว่าขอเริ่มปักปันเขตแดนเป็นกรณีเร่งด่วนที่ตรงสันปันน้ำของปราสาทหรือว่าตรงเขาพระวิหารใช่ไหมฮะเอานี้ก็เป็นเรื่องนี้ไอ้ความแคลงใจของประชาชนทั้งหมดมันก็หมดออกไปจากอกรัฐบาลก็จะกลับมาสู่ ไอ้สภาวะของการบริหารราชการแบบมีการธรรมาภิบาลฮะ
คือเราฟังดูแล้วเนี่ย